Katai Homeroom โยโคโซ ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่น Katai Homeroom ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้เซนเซไม่ได้พาไปตัดอ้อยนะคะ ตัดอ้อยในภาษาญี่ปุ่น พูดว่า คันโช คิริมัส หรือซาโตคิบิโอคิริมัส แล้วเซนเซก็ไม่ได้พาไปขี่ม้านะคะ ขี่ม้ายังจำได้ไหมเอ่ย เซนเซเคยสอนไปแล้ว ขี่ม้าคืออุมะนิโนริมัส อุมะนิโนริมัส วันนี้เซนเซไม่ได้ทำทั้งสองอย่างนะคะ ไม่ได้พาไปขี่ม้าแล้วก็ไม่ได้พาไปตัดอ้อย เห็นใส่เสื้ออย่างนี้ มันไม่ได้ไม่ได้ไปตัดอ้อยนะ มันเป็นสไตล์ เข้าใจไหมมันเป็นสไตล์อย่างนี้ แหมเห็นใส่เสื้ออย่างนี้เราคิดว่าจะไปตัดอ้อยอย่างเดียวเลยเนาะ โอเค วันนี้เซนเซจะมาสอนเรื่องเสียงผสมในภาษาญี่ปุ่น เสียงผสมก็คือเสียงที่อยู่ในแถวอิทั้งหมดมาผสมกับตัวยะ ยุโย แล้วตัวยะ ยุโยนั้นจะต้องเขียนครึ่งหนึ่งของตัวธรรมดานะคะ เสียงผสมนั้นมันคือเสียงอะไรนะ มาดูตารางนี้กันเลย ตัวแรกตัวคิ คิผสมกับยะก็จะเป็นเคีย คิกับยุ คิว คิกับโย เคียว นะคะ เคีย คิว เคียว ต่อไปวรรคตัวชิ ก็จะเป็นเชีย ชู โช เชีย ชู โช เนีย นิว โญ เฮีย ฮิว เฮีย เมีย มิว เมียว เลีย ริว โร นะคะอ๋อแล้วก็เสียงผสมที่มีเต้นเต้นและมารุก็นับเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตัวกินะคะ กิกับยะก็จะเป็นเกีย กิกับยุก็จะเป็นกิว กิกับโยก็จะเป็นเกียว ก็จะเป็นเกีย กิว เกียว จา จู โจ จา จู โจ เบีย บิว เบียว เปีย ปิว เปียว นะคะ ง่ายไหมเอ่ย โอเค เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์กันนะคะ ไปค่ะ ชะชิน ชะชิน เดนชะ เดนชะ คาชู คาชู ริว ริว เคียวคาโช เคียวคาโช really really โทโชคัน โทโชคันนินเกียว นินเกียวเคียคุ เคียคุอ่าสังเกตคำนี้เลขเก้า Q จะไม่ Q นะคะ มีตัวอุตามข้างหลัง เป็นเสียงยาว ใช่แล้ว เสียงผสมมารวมกับเสียงยาว จาก Q ก็เป็น Q นะคะ Q